สวัสดีครับ อะไรกัดกูอีกแล้ว <laughs> เหมือนเปียบเหมือนเปียบ สไตล์เดิม ช่วงนี้เป็นช่วงว่างว่างงานนะว่างงาน เป็นช่วงว่าง ไม่มีเกมอะไรมาทำให้ปวดหัว <laughs> โอเค เราสมัยสมัยโรลลิ่ง ชุดไหนกูยังไม่เคยไซส์วะ ไม่เคยไซส์เลยนะ เฮ้ย อันนี้ก็ไม่เลวนะ ทำไมขนาดหัวกับตัวมันไม่เหมือนมันเท่าไม่เท่ากันวะ ตัวมันออกใหญ่ๆเอ้ยคนเรามันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> คนเรามันก็ออกแนวตัวใหญ่ๆอย่างนี้แล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่เข้าไม่เข้า อันนี้นะเข้าแล้ว แว่นตาไม่ควรใส่ไหม นี่หน่อมแนมดีหน่อมแนมดี หูกระต่ายก็ไม่เลวนะ จะได้ว่าหน่อมแนมดี หายใจก็ไม่ทั่วท้อง เฮ้ยใส่แมสแล้วดูดีว่ะ ช่วงนี้โควิดโควิดโควิด โคโรนา 8,500 ไปลุย โอ้ เฮ้ยเข้าท่าว่ะชุดนี้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ชุดใช้ได้ อย่าตามกูมานะ ซามูไรบอย ปกติเราจะเล่นแต่โซนนี้ใช่ไหม ปกติเราชอบเล่นแถวนี้นะครับไม่ไปไหนอะ ไปหาที่อื่นเล่นดิที่ไม่ใช่แถวแถวนี้อะ มีแถวไหนบ้างวะ ปราสาทนี่กูอยากเดิน ไม่ค่อยอยากเดินในปราสาทเลยมันน่าเบื่อ ไปที่ไหนดีวะ เข้ามาแคสเกมแม่งยังไม่รู้ว่าจะเล่นตรงไหนดี ไม่รู้ทำเหี้ยอะไร <laughs> กูเข้ามากูก็เล่นเลยนะครับ ขอไป เข้ามาแม่งกูก็ใส่เดียวเลยอะ ใส่เดียว เขาเรียกว่าใส่เดียว หากูไปทุกที่ดีวะ เดินเล่นตรงนี้ดีไหมอะ ทำเล เขาเรียกว่าทำเล แถวนี้มันไม่เหมาะเดินเล่นนะ มันมีแต่บ้านเดี่ยว เอามันจะมีแต่บ้านเดี่ยว อันที่น้ำบ้านเดี่ยว อ่านไม่ออกอ่ะน่าจะยินดีต้อนรับลูกค้า ลูกค้ารวยมากเลยนะ ลูกค้าจะสั่งของที่แพงที่สุด 2,000ถือว่าแพงที่สุดแล้วนะ โห 2,000ถามว่า มันอาจจะเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศนะครับ มันก็เลยราคาแพงหน่อยนะ วัตถุดิบชั้นเลิศ วัตถุดิบชั้นเลิศ <laughs> มันเลยราคาแพงหน่อย เฮ้ย อันนี้ห้องอะไรวะ เดี๋ยวนะกูไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้นี่นะ ติดอะไร ติดอะไร อะติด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 อะติดติดติดโดลิง อ๋อ ห้องทำครัวใช่ไหมนะ อ๋อ ห้องเชฟ ห้องเชฟ ไอ้ห้องอะไรวะ ห้องอะไรวะ ห้องครัวเออ <laughs> ห้องครัวยังพูดยากเลย สวัสดีนะ บ๊ายบาย ลาก่อน แล้วก็ลาก่อนเชฟ เชฟไฟไหม้ ไฟไหม้นะ เอากระทะเข้าไปสิเชฟ บ๊ายบาย เอ้ยไม่ใช่บ๊ายบาย บ๊ายบาย อันนี้แม่งไม่โง่แล้ว <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายนั่นล่าง เชฟไม่ทำอาหารแล้วเหรอ อย่าเปิดแก๊สทิ้งไว้ โอ้โหเชฟ เห็นสาว เห็นสาวไม่ได้เลยนะเชฟ เห็นสาวเนี่ยเชฟไม่ทำอาหารเลยอะ เชฟเมิน เชฟเมิน ลูกค้ากำลังรออาหารข้าว จานเด็ดจากจาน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 เด็ดจานเด็ดจากเชฟอยู่ <laughs> มันชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ยว่าเร็ว เอามาตากา ยะ แถวนี้มีรถไหมวะ มันไม่มีรถบ้างเหรอแถวนี้ รถอะไรก็ได้ เฮ้ยอันนี้มันเหมือนมันจะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้มันเหมือนมันจะสร้าง เหมือนมันจะสร้างอะไรสักอย่างเลยนะ แต่มันยังไม่ทำนะครับ มันยังไม่ทำมันเกเรอ่ะ ผู้พัฒนาเกเรอ่ะ น่าจะปีหนึ่งแล้วค่อยมาเชื่อผม เขาทำนานหน่อยนะครับนะต้องให้เวลาเขา แต่ว่าถ้าเขาทำออกมานี่มีร้อง อามาตากา เย้เลยนะครับนะ ถ้าเขาทำออกมาทีมีร้องอามาตากาแน่นอน รถอะไรเร็วๆวะ ขี่เป็ดดีกว่า โอ้ยเหี้ย เป็ดมีความเร็วไวแสง นี่ขี่เป็ดเลาะเล่น แกนั่งท่าไหนวะเนี่ยได้ดูดิ อ๋อแกนั่งพับเพียบ เอ้ยไม่ใช่พับเพียบดิ มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่านั่งอะไรนะ พับเพียบด้วยเหรอวะ เฮ้ยไม่ใช่ อะไรวะ มันเรียก มันนั่งว่าเรียก ไอ้มันเรียกว่าท่านั่ง เทพธิดา เทพบุตรใช่ไหม เออเทพธิดา กูนี่ไปเรื่อยเลย ขออภัยนะขออภัย พอดีมันปวดหัวช่วงนี้มันปวดหัว มันเลยอันนั้นหน่อย ไม่ปวดหัวนี่ปวดขาครับปวดขา เส้นผมมันยึกหรือเปล่าไม่รู้นะ ขาข้างซ้ายข้างซ้ายผมน่ะ มันยึก ผมยืนนานๆแล้วมันกึ่งอ่ะ มันตึงอ่ะ กูเจ็บนะ โอ้โหโคตรทรมาน เฮ้ย เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ เอออะไรกัดกู เออ มันจะกัดกูอย่างเดียวเลย เอาทำไมกูมาอยู่เนี่ย อ๋อ กูไม่ได้จะซ่อมเป็ด กูไม่ได้จะซ่อมเป็ด กูนั่นขี่ดูเมือง ขี่ดูธรรมชาติ เหี้ย คือสรุปแล้วก็คือมึงอยากให้กูเล่นในเมืองนี้ใช่ไหม <laughs> คือมึงอยากให้กูเล่นในเมืองนี้ใช่ไหม อามาตากากา อย่าร้องไห้สิ น้องเป็ดแต่พร้อมบวกเสมอ พร้อมบวกกับพวกคุณเสมอ รถเป็ดนะแม่งขี่ในน้ำไม่ได้ครับ โคตร Amazing Amazing ไม่ใช่ Amazing Amazing โคตรดีโคตรซิ่งโคตรซิ่งน้องเป็ด เวทปึ๊ด ปี๊ดโอ้โหดีฟ ดีฟยังสุดดีฟอะ ดีฟไม่เป็นรอยดีฟเป็นรอยล้อรถสองข้างนะ <laughs> มันควรจะทับเต็งให้หมดเลยนะครับรอยดูดิดูรอยมันดิ รอยแม่งสองล้อนะครับไม่ใช่ก้น ไม่ใช่ถ้าก้นดากมันอะ ยกล้ออัพโอ้โหดึงเป็ดน้องเป็ดดีฟโอ้โหยังสูงนะครับ โอ้โห แต่ได้ว่า เอาไปแข่งเนี่ยแรงครับแรง แซงทางโค้งแน่นอนแบบว่า Amazing ไปทางไหนวะ ว้าวโอ้ยโอ้โหน้องเป็ดตีลังกา my god นี่ครับ Amazing กูไปไหนวะเนี่ย ไปไหนไม่รู้รู้แต่ว่าซิ่งซิ่ง ดีแบบไฟไม่เฮาโอ้ my god พอละ กูกลับมาที่เดิม ที่ไหนคุณอยากไปวะ ไหนๆก็ไหนๆละ อามาตากา ฮา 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 อามาตากา เอื้อ อย่าละ เรกโมบิ๊กแบง อ่อนจังวะ ยิงก็ไม่โดนโง่ อามาตากา อามาตากา อู้หลันละอู้หลันละ โอ้ ทำไมพี่ตายอ่ะ คือพี่ฝึกกังฟูเพนด้ามาเลยนะเออ ทำไมพี่อ่อนอย่างนี้วะ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ สีไม่ชอบ สีไม่ชอบ เดี๋ยวมึงเจอกู เอาละครับจังหวะนี้ สอยหัวแบบพรายไมเฮล เล็งดีครับเล็งดีเล็งดีต้องใส่ เวียเปิดโอ้ my god หัวแตก จงพินาศไส้พวกจิโก ว้าวอุ้ยมัน โอ้ยจิโกอารวาส จิโกยังมีเรื่องกับพี่เหรอจิโก เอารับเลงให้ดีครับ80ไมล์25แรงเฮิร์ต บวกอะตอมบวกไคเมนติกมึง บวก อะไรวะวิ่งไปไหนอ่ะ เอาครับจังหวะนี้แรงให้ถวยครับยิงโอ้ย จะได้ว่าตายหาไปใน3วิเท่านั้น ไม่เหลือแม้แต่ขี้โอ้ my god ตอนนี้เป็นเวลา พอเถอะ10 นาทีพอละ อยากนอนอยากนอนวันนี้ผมเมื่อย วันนี้เส้นอึกนะครับเพราะว่าขา คือขามันจะตายให้ได้ครับขาผมอ่ะ ขาไปวัดกับ <laughs> พื้นมา ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ